ไหนคุณพ่อไหว้คุณแม่หรือยังคะ
ไหว้แล้ว
เออ
ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับช่อง PB Finland Channel คนเก่าคนเดิมพี่น้องนะครับผม อยู่กับพี่บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมพี่น้องมือนี่วันแม่นะครับผมกับช่วงนี้ก็เป็นวันแม่เนาะก็เลยสิมาเก็บดอกไม้ไปตามหาดอกมะลิมาพี่น้องดอกมะลินะครับผมไม่เจอเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าวันแม่คนซื้อเยอะมากมะลิไม่พอขายแถวอันยโสธรนี่ อำเภอเรื่องอท่านี่มื่อวานนี่ไปหาซื้อดอกไม้มะลินี่บอมี่ตุ้ยได้ซื้อบางวันนี่บ่ได้ซื้อไว้ธรรมดา
มื้อวานบ่ได้เตรียมหยังเลยว่านนี้
ฮะ
มื้อวานบ่ได้เตรียมหยังเลยค่ายากมันเทิงมันบ่มีนำมันค่ำ
มันไม่มีนะครับผมก็เลยจะวันนี้จะพาน้องนาริตะ สีผ้านาริตะนะครับผมไหว้วันแม่ คุณแพ้วพ้าวนะครับผมกับสิมาเก็บดอกไม้พี่น้อง ดอกมะลิโอมี่กับใส่ดอกพุดแทนบอ
เราพูดก็ได้ครับ
ใช้ดอกพุดแทน แต่ว่าเราจะเอาขันมาเก็บเอานะครับผมมาเก็บอยู่บ้านป้าแจ๋ว มาเก็บอยู่พี่อะไรพี่น้อง ดอกมะลิบอมี่เขากับใส่ดอกพุดนะครับผมกับ เขาเรียกว่าไงล่ะ เป็นดอกสีขาวแล้วก็ เป็นดอกที่มงคลด้วยเด้อพี่น้องเด้อ สีผ้านาริตาไหว้แม่ครั้งแรกนะครับผมในชีวิต ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ไม่ได้ไหว้แม่นะเพราะว่าแม่ผู้ใหญ่บ้านอยู่ประเทศฟินแลนด์ ก็ส่งแต่คำอวยพรไปใน Facebook อันนี้เหรอต้นนี้เหรอ เสียงดังนิดนึงเพราะเราอยู่ในโรงสีข้าวกอการช่าง 10 อันนี้คืออันนี้บ่อันหนึ่ง
ห้าคู่10 อันโอ้แม่น
อันไหนคือคู่
อันนี้สองอันคู่หนึ่ง
แล้วจะคู่ป่ะเนี่ย
ห้าคู่
เอาแบบมีเอาอินอีกซีเทียบบ่
แม่น
อันนี้คู่
หนึ่งคู่
หกอันดิ
ฮะ
อันนี้หนึ่งคู่ป่ะเนี่ย
แม่น
เป็นสองคู่แล้ว ห้า ห้าแล้วเนี่ย
ถูกไป
ถูกไหม
ทัน
คือเหี่ยวเถอะ สอง
เวลาอยู่นำบ้านที่วันพระนี่เพิ่นสิใส่ไปเก็บดอกไม้เด้เก็บดอกไม้หาคู่ไว้ไหว้พระ
ฉันไม่ได้ใช่ฉันเคยใส่ฉันกับเป็นคนขืนยิงพระตลอดแหละแต่ว่าดอกนี่ฉันไม่เคยไหวเอือ ปกติคือไปซื้อร้านค้าไง
อืม
เอาเกินได้ป่ะนี่
เพื่อไว้เด้
เชื่อไป โอเคพี่น้องได้แล้ว เดี๋ยวหลังมือก่อนจะหน่อย เอาไปให้จานในแบบนี้มั้ย
ใช่จานค่ะ
เหมือนแต่ขันห้าเลยใช่ไหม
คล้ายๆกันแต่ว่าคันหามันมีเทียนนำเลยเนาะ
คือเราไม่ได้ไหว้พระไงเราไหว้คนเราก็ใช้ดอก ให้เงินอยู่บ่ฮึแค่ข้าวนี่ มันบอกดอกหลายแล้ว ให้เดี๋ยวความรักความเมตตา อุเบกขามุทิตามุทินิน ขี่มอเตอร์ไซค์มาพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขี่มอเตอร์ไซค์มา บรรยากาศสีทองได้เหมือน
พุ่งกันใส่สีทอง
อุ้ยจะมาเสริมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ได้นะเดี๋ยวเขาจะส่าอีก มา จัดดอกไม้พี่น้อง จัดดอกไม้นี่ไง อันนี้ดอกพุธ5คู่ใช่ไหม
ครับ
5คู่แล้วก็ ไม่ต้องใส่เทียนใช่ไหม
เทียนมาใส่กันได้
มันจะเป็นพระเนาะ แล้วก็จะใส่ของขวัญให้วันแม่ด้วยของขวัญวันแม่ให้คุณแพรพราว นะจ๊ะ100 บาทนะจ๊ะ100 บาทเพิ่ม0 2ตัว3ตัว โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไป พาน้องริตาไหว้คุณแม่ปีแรกนะครับผมกะ เป็นปีแรกที่แพรพราวเป็นคุณแม่แล้วก็ได้ลูกเนาะแล้วคุณพ่อก็เป็นปีแรกของคุณพ่ออุ้ยวันพ่อเนี่ยอะไรขึ้นคุณพ่อ
5 ธันวา
ห้านมาเตะสิบได้ขึ้นจีบ่ สิได้สิบ่
5 ธันวา
ลงทุนไปหลายเขาก็ต้องหวังผมกำไรได้หนู <laughs> โอเคแต่เราจะเดินขึ้นไปนะครับผมไปเอาน้องนิตะก่อนแล้วก็ ไหว้คุณแม่กันนะจ๊ะโอเคค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะมื้อนี้หนูจะมาไหว้แม่นะคะ เอาถือเอาปุรยติก่อนถือเอา
อะไร
ปึงประดึงปึงโป๊ะปึงโป๊ะประดึงปึงปึง
โอ้เด็กอะไร
ปึงประดึงปึงโป๊ะปึงโป๊ะประดึงปึงปึงประดึงปึงปึงประดึงปึงโป๊ะมือนี้หนูจะมาไหว้แม่จ้ามือนี้วันแม่จ้า ไหว้แม่ไหว้แม่ย้อนหลังจ้าให้ FC ดูจ้า
เมื่อวานนี่ไป
โอ้ยเฮียเฮีย
เมื่อวานนี่ถ่ายคลิปอันเดี๋ยวคำ
อ่ะ
อ่าอุ้ยมีลูกแล้วเหรอเนี่ยเป็นคุณแม่แล้วเหรอเนี่ย
มีลูกแล้วค่ะมีลูกแล้วค่ะน้องนาริตะจะวางไว้ก่อนเป็นหนึ่งนะ
นี่เอาอันนี้เข้าออกไปที่ละ
เอากวางออกก่อน มันจะหัดข้อลูกจะตาย
พ่อกระมุนไปทางนี้
ดับแนว ดับแนว
มีลูกสองคนค่ะมีลูกชายกับลูกสาว
มีลูกก็ต้องละเลี้ยงลูกก็ต้องฮักลูกโอเคอะไหว้แม่ก่อนค่ะโอเคไหว้แม่ก่อนนะคะอ่ะ
โอ้ตังค์เยอะจังเลย
จับหนูจับนี้ที่ไม่ตาจับนี้ลูกจับนี้ค่ะ อีกมือหนึ่งอ่ะโอเค ขอให้คุณแม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
พูดสิ ขอให้คุณแม่มี
อ่ะเขาจะพูดเอง
อ่ะพูดเองอ่ะพูดเอง
คุณแม่คุณแม่
ขอให้คุณแม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปังๆนะคะหนูรักคุณแม่ไหมคะ รักอยู่โอเค
โอเคขอบคุณค่ะอายกมือไหว้ยังไง
โอ้โห อายกมือไหว้กลับคุณแม่ยังกราบยังไงคุณแม่
กราบยังไงกราบ
ทุจ้า1 2 3ทุจ้า
หันหน้ายิ้มใส่กล้อง
พูดแม่อยู่นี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 ่
อ่ะกราบยังไงกราบยังไง
ทุจ้า
โอเค กราบ
ทุจ้า ดูจ้าเพียง ใส่หัวใส่หัวเพียงเพียงเพียง เพียงเพียงเพียง
มาให้จุ๊บก่อนมาให้แม่จุ๊บก่อน นี่เขินอ่ะจุ๊บกันก่อนอ่ะจุ๊บกัน
ดูแม่ก่อนเร็ว วันแม่ปีแรกที่คุณแม่ก็เป็นคุณแม่
โอเคค่ะ ไหนคุณพ่อไหว้คุณแม่หรือยังคะ
ไหว้แล้ว
เออ อาจารย์เอ๋ คนเก่ง
เห็นไหมเข้ามาหาพ่อ
ค่ะ
วันพ่อก็คุณพ่อก็จะได้เยอะกว่านี้อยู่ ลงทุนเขาต้องหวังกำไร <laughs> ไม่มากก็น้อยใช่ไหมล่ะ
ได้ ใช่ไหมลูกไหนคะไหนใครรักแม่ยกมือขึ้นเฮ้ รักแม่ยกมือขึ้น
สุขสันต์วันแม่
เฮ้
คือว่าไอ้เตียนไปว่ะภาษาฟินแลนด์แปลว่าวันแม่สวัสดีวันแม่
อ่ะสวัสดีวันแม่
โอ๊ยประเดี๋ยวเปิดแอร์สมพ่อหลุดฉันหนาว
สวัสดีแม่แม่ป้าป้าด้วยค่ะ
ฮ้อน
สุขสันต์วันแม่แม่แม่ป้าป้า
เดี๋ยวถือว่าจะเอากล้องมาตีให้ลูกก่อน
ถือไหวไหมคะ ค่ะลูกค่ะนั่นไงกองอยู่นี่ไง
โอ้แม่น ลูกฉันบ่อยู่ อ่ะตีกลองฉลองวันแม่เร็วตีกลองตึงตะดึงตึงโป๊ะตึงตึงตะดึงตึงโป๊ะตึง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 โต๊ะวันนี้วันดีปีใหม่วันนี้วันดีปีใหม่ฟังฟ้าสดใสตึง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 มาตีเอง ป้าซื้อกลองมาให้ซื้อกลองของนาริตะมาเอาตีแล้ว ปึงบะดึงปึงโป๊ะปึงบะดึงปึงโป๊ะ ปึงบะดึงปึงโป๊ะโป๊ะปะโดปึงปึง โอ้ยข้างบัมมันเทิงศิล นี่พ่อทำให้ดูอ่ะ พ่อให้เบิ้ง ตีมานี่ เอาตี
โอ
นักดนตรี้ไง
ย
นักดนตรีไง
เป็นปีแรกนะคะเป็นปีแรกที่แพรวพราวนะคะ มีลูกสาวมาไหว้แม่ปีแรกนะคะแม่ก็ขอให้หนูสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะเป็นเด็กดีไม่งอแงนะคะ
โอเค
แล้วก็ขออวยพรให้แม่ๆนะคะทุกท่านเลย FC เฮานะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนปลอดภัยปลอดโรคโควิดแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บต่างๆเด้อ อ่ะดึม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 
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น เพิ่งบึงหลวงเบื้องหน้าเพิ่นนี่น่ะตอนนี้หน้ามันใครคะบอก FC สิ อ่ะร้องเพลงสิ กอเอ้ยกออาเบซีเดเอเอเอ อาเบซีอือกาโก อ่ะมอยไปขับก่อนมอยก่อนมอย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 เตระเวสกายกินเลยเตระเวสกายกินเลยเตระเวสกายกินเลยนาริตาปูหูสุวามิเตระเวสายกินเลย เตระเวเตระเว เตระเวเตระเว เตระเว สนใจ
ตึงตึง
สนใจฉันบ้างได้ไหมสักวันขอเวลาเท่านั้น ป่าบันซื้อมาให้หลานเพิ่น
อ่ะโตมาหนูก็จะได้เบิ่งนี่หนูก็จะได้เบิ่งคลิปเจ้าของนี่โตมาจะได้ดูคลิปตัวเองนะคะว่า
เอาลูกเอาไม่ท่าน
หนู มีแม่ มีพ่อแล้วหนูก็ไหว้แม่ปีแรกอ่ะยืนค่ะยืนยืนยืน
ยืนแล้วก็เดินไปนี่ เดินไป เดินไป เดินไปเดินไป โอ้ขาคือยาวแต่ว่าลูกผู้ใดนี่ขาเงาๆนี่โอ้ ตื่นแต่เช้าตื่นยังโมงเหมือนเช้านี่
9:30
โอ้โห9 โมงเช้า
อ่ะ
เอาเผื่อแฟนคลับที่ บอกหวยแฟนคลับแน่
ชูมานิ้วหนึ่ง
บอกหวยแฟนคลับแน่
อ่ะทักทายสิ อ่ะ โอ้ยลูก อ่ะ
ไปบอกไว้ในหันบอกไว้ในหันละอยู่ในหันอยู่ในหันละ
มาอ่ะเรียกแม่สิ แม่จ๋าอ่ะแม่จ๋าเลยแม่จ๋า
แม่อยู่ในนั้นน่ะในจอเห็นไหมน่ะดูสินั่น
แม่จ๋า
มาเปล่าแม่ พูดเร็ว เอาไปหาตัวนี้
เอาหาตัวนี้แล้ว มากางเกงขาดดิลูก หนูจะเอาอะไรลูก
ลุกขึ้น
อ่ะลุกขึ้นเองลุกขึ้นเอง ลุกขึ้นเองค่ะ
เอาที่เองสั่น มาหันติล่ะ
นี่ยืนค่ะ ยืนค่ะเอา อ่ะยืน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 อ่ะยืนเองแล้วก็มาเกาะเข่าแม่เนี่ยอ่ะเดินเกาะเข่าแม่เดิน ไหนจ้ะ เกาะเข่าแม่เดินเร็ว นี่ทางนี้ โอ้ไม่สนใจแม่เลย จุ๊บก่อน
กุลตานี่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  กุลตานี่ กุลตานี่ กุลตานี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟันเขียวคน หน้าหนูจะใหญ่กว่าแม่แล้วลูกคุณนะอุ้ยมานี่มาเอาให้แฟนคลับเบิ้งน่ะแม่กับลูกอ่ะชัดๆพ่อกับลูกมานั่งพี่
แล้วเด็กกับชาติละหนู
เอาเฮี้ยงกันซ้ำน่ะ
ชัดไป
เอาเฮี้ยงกันซ้ำน่ะไม่เหมือนแม่เลย
ก็เป็น DNA พ่อมันแรงอะเนาะใช่ไหมลูกใช่ไหมลูกเอาไป
อู้ เหม็นน้ำหอมพ่อเว้ย
หอมที่สุด
เบื้องหน้าไงก็แม่แล้ว
น้ำหอมพี่มานี่พี่นี่หอมเพราะว่าแฟนน่ะซื้อให้เพราะเสื้อพวกหอม
ป้งฉี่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  ป้งฉี่ป้งฉี่
โอ้วันแม่ก็ขออภรให้แม่มีความสุขมากๆนะเดี๋ยวสิ้นปีก็มีของขวัญนี้แล้วเหรอตายแล้ว
สิ้นปีพ่อก็จะมีของขวัญชิ้นใหญ่มาก
ใหญ่ละเนาะองค์แดงสามองค์ผู้ใดว่าจะมาให้ใส่น้ำมันจะกินน้ำมันบ่ไหล สิซื้อองค์แดงแบบของขวัญวันเกิด ปีนาน่ะนะสามองค์สามหน่วยเลยเพราะบ้านนี้มันมีน้ำมันเทือกับน้ำบ่มี ให้ใส่องค์ไปเลยพี่น้อง แล้วหนูกินอะไรนะมาสกปรก
กินโลดลูก กินโลดลูก
จะมากินโรยอะไร
โอ้มันกินนะท่านนี่มันกินจนบุยแล้ว
แล้วขาอีหยังเนี่ยมาคือขาหมูแท้ ทูจ้าก่อน ทูจ้า
ทูจ้า ทูจ้า
ทูจ้า
ทูจ้าตบมือ คุณขาคุณขา
ดูพ่อทำไหมก็ได้ก็ต้องเฮ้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 
กำลังดื้อพี่น้องเอ้ย
เฮ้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 
ว่าอยู่ซื่อๆแหละเดี๋ยวนี้ดื้อดื้อ
ดื้อมาก
ดื้อค่ะ
ถึงกับมากเลยถ้าเด็กผู้หญิงนะถ้าเด็กผู้หญิงมาเนี่ยถือว่าดื้อถือว่าดื้อระดับหนึ่งเลยถือว่าดื้อได้แหละ
ยืนเองเดินเอง
เพราะว่าปกติในผู้หญิงนี่สิบ่ดื้อปานนี้นะแต่ว่าอันนี้บ่ได้ดื้อเลยพี่น้องมึน ออกไปทางมึนจังหน่อย เพราะว่าปลั๊กไฟนี่บอกปลั๊กไฟนี่ปิดเข้าไปเลยค่ะกูแกะออกจ้าอันเราจะซื้อเขาเรียกนะเราจะซื้อไอ้เขาเรียกว่าไอ้ เป็นที่ครอบปลั๊กไฟใช่ไหมเป็นแบบฝาปิดเลยนะ
หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อย
นางไป แกะออกเลยยุ่มเรียบร้อย เข่ากระดูกไปเลย
ไปแล้ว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 
เห็นเงินค่ะ
หยุดเลย ไม่ให้ เดินไปหาตุ้ยนุ้ยไปไปหาตุ้ยนุ้ยไป
มาพ่ออีสิพ่อตรงไหนอีพ่ออยู่ไหนมาอีพ่อเร็วอีพ่ออยู่ไหนอีพ่อน่ะอีพ่ออยู่ไหนว้ายแขนหัก
มามาอ่ะเดินมาอ่ะเดิน เดินเอง
เอา
ก้าวเลยลูก ก้าวเลย ก้าวขาเลยค่ะ
เอาเดินนะเดินไหม
ก้าวขาเลยเลย ก้าวขาอ่ะจับแขนแม่จับแขนแม่อ่ะก้าวก้าว
โอ้ย
ไปหาพ่อเลยไม่ให้กัดมือแม่สิลูก
โอ้โห เอาวางลง
เอาวางลง
ให้นางตึบมา
เอาวางลง เนี่ย
ให้นางตึบมานะเอาวางลง
เขาอยากงางเนาะกะฮาบเอาลูกที่แหละ
โอ้ โอ้แน่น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 อ่ะแน่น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 
เขาจะเดินเอง
อ่ะแน่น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 อ่ะแน่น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 อ่ะแน่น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 ได้ อ่ะเดินมาหาพ่อสิ
อ่ะไปเลย ไปเลยไปเลย
อึ๊บ
เดินสิลูกก้าวขาสิ
นี่เหรอช่าง
ก้าวเลยลูกก้าวเลย ก้าวปุ๊บอ่ะได้ก้าวนึงอ่ะได้ก้าวนึง มันสิลง
เอามายืนระบาดนี้
มายืนแล้ว
เห็นลุงนุ่มระบาดนี้
ยิ้ม
โอเค
อย่างที่มายืนหลังสันลูก
ปิดคลิปได้แล้วไป
อ่ะ
ปิดคลิปได้แล้วไป
เอาปิดคลิปเองค่ะ
ปิดคลิป
ปิดคลิปเองไง
ให้พ่อเร็วปิดทางไหนคลิปอ่ะ
หนูเป็นเจ้าของคลิปน่ะมาไหว้แม่นะลูก
โอเคนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เก่งมาก เก่งมากค่ะ เก่งมาก เก่งเก่งตบมือค่ะ เก่งมา
เอาขึ้น
ก
หนึ่งสองสามฮึบ
ยิ้มหวานหวานจื้อจี้ บ๊ายบาย เออนะ บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย
เอาง่ายอะไรเดี๋ยว
บ๊ายบาย
ดึบหนึ่งอยู่ ดึบหนึ่งอยู่
ไปเลยไปเลยยางเร็ว
ไป
ไปหาลุงเร็ว
ก็ส่งตัวดีๆสักกันลวก
บนยางเร็วที่นั่งอ่ะตบมือตบมือตบมือ กินเลยลูกกินเลยค่ะ กินเลยลูกอีหยังใส่ปากย่างเดียว
โอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ ไหว้แม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะ
โอเคสวัสดีค่ะ
อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีพี่น้องขอให้ปลอดโควิดได้พี่น้องเด้อรางวัลที่หนึ่งบ่หายดอกเอาตอนนี้คือปลอดโควิดสักก่อนนะพี่น้องเนาะ โอเคจ้า
โอเคบ๊ายบาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกไหนนั่นมาพวกไหนเนี่ยจอดแก้วแก้วกับจอดดำๆมาปาดตัวบางไงเลยปาดเบิ้งรู้จ่องเบิ้งเบิ้งเบิ้งปาด ใครอยู่แถวนั้นน่ะ